เมื่อเพื่อนๆเห็นวิดีโอ TikTok อันนี้แล้วเพื่อนๆรู้สึกยังไงกันบ้างครับ
お前ら、お天道様に向かって走るぞ。
แอ๊บแบ๊ว น่ารัก ร่าเริง หรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ ที่มันไม่ใช่การซึ่งทำให้คนเขาเกลียดกัน หากแต่ว่าเชื่อกันหรือเปล่าครับว่าหลังจากที่คนญี่ปุ่นเขาได้รับรู้เรื่องราวเบื้องหลังวิดีโอ TikTok อันนี้นะ มันก็กลับมีคนญี่ปุ่นถึงหลายคนเลยล่ะครับ ที่ได้มารุมประณามสาปส่งแม่นางเจ้าของวิดีโออันนี้ ว่าแต่ว่าทำไมกันล่ะ เธอไปทำอะไรให้ทำไมหลายๆคนถึงต้องแจกตั๋วรถทัวร์มาลงอย่างที่แม่นางด้วยนะครับ แล้วถ้าหากเรื่องนี้เนี่ยมันได้มาเกิดขึ้นที่สยามแลนด์ เราเราจะรับกันได้ไหมนะครับ เราก็มาฟังกันเลยดีกว่า กับเรื่องราวของหนึ่งใน Tiktoker สาวที่มีคนญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนจะไม่ชอบกันมากที่สุดนะครับ ผมกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้ โดยเพื่อจะให้เพื่อนๆได้อรรถรสหรือว่าเข้าใจถึงที่มาที่ไปของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ แอดก็จะต้องมาขอเกริ่นจากเรื่องราวของแม่นางตัวละครหลักของเราในวันนี้ก่อน นั่นก็คือแม่นางอาซานุมะ Kanna หรือว่าแม่นางคณะก็แล้วกันนะครับ ที่ตั้งแต่เด็กมาเนี่ยเธอก็เป็นเด็กซึ่งเพื่อนๆในห้องนะครับ จะมองว่าแม่นาง Kanna เนี่ยเธอจะมีความน่ากลัวแบบแปลกๆครับ คือนอกจากแม่นาง Kanna จะถูกจับได้บ่อยๆว่าเธอเนี่ยชอบขโมยของของเพื่อนแล้วนะครับ แม่นาง Kanna เนี่ย ก็ยังเป็นหญิงที่เรียกได้ว่ามีนิสัยการหลงตัวเองมาตั้งแต่เล็กเลยนะครับผม คืออันนี้เนี่ยถ้าหากเพื่อนๆคนไหนกำลังเปิดหน้าจออยู่แล้วได้ดูรูปภาพของแม่นาง Kanna นะครับ เราก็น่าจะพอมีความรู้สึกได้ใช่ไหมครับว่า หน้าตาเธอเนี่ยก็ไม่ได้มีความสวยสะดุดใจอะไรกับมาตรฐานของผู้ชายทั่วไปหรอกนะครับ หากแต่ว่าจะออกไปทางท้วมๆแล้วก็อวบๆเสียด้วยซ้ำ แต่ว่าในสายตาของแม่นาง Kanna นะครับ เธอกลับไม่ได้มองว่าตัวเธอเป็นเช่นนั้นครับ คือ Kanna เนี่ยจะมองว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่สวยเลิศแล้วก็อยู่เหนือกว่าเพื่อนๆคนอื่นมากครับ เนื่องจากว่า Kanna เนี่ยเธอได้มีงานรับจ้างเสริมอันหนึ่งที่คนญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าพะพะคัตสึนะครับ หรือว่างานที่เด็กอายุน้อยกว่าจะไปออกเดทกับพวกผู้ใหญ่โคแก่เพื่อแลกกับตังหรือว่าทิปอะไรน้อยๆ หรือถ้าจะเรียกให้เข้าใจแบบไทยๆง่ายๆก็คือเด็กต้อยเด็กป๋าเลี้ยงอะไรประมาณนั้นแหละครับ ที่เมื่อแม่นาง Kanna ไปทำงานนี้ในแต่ละครั้งเนี่ยนะเธอก็จะได้ตังมาเป็นแบบฟ่อนๆเลยล่ะครับ นั่นแหละก็เลยทำให้แม่นาง Kanna นะครับ รู้สึกมีความมั่นใจตัวเองว่าฉันน่ะสวยฉันน่ะมีผู้ชายแก่ๆอะไรแบบนี้มาชอบอยู่บ่อยๆ หรือว่ามีคนมาขอเธอเป็นแฟนเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะมีอีกหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งในโรงเรียนด้วย ที่เขาก็ว่ากันว่ามันจะเป็นเหตุการณ์ซึ่งได้หล่อหลอมนิสัยในการหลงตัวเองให้กับแม่นาง Kanna นะครับ ก็คือว่ามันจะมีเด็กผู้ชายหลายๆคนในโรงเรียนเลยล่ะ มาสารภาพรักกับเธอครับ ซึ่งแรกๆฟังดูแล้วมันก็เหมือนกับจะดีใช่ไหมหากแต่ว่าไอการสารภาพรักของเด็กผู้ชายเหล่านี้นะครับ มันเหมือนกับจะเกิดมาจากการเล่นเกรียนๆของเหล่าผู้ชายญี่ปุ่นเองนะคืออันนี้มันเหมือนกับจะมีเกมในโรงเรียนญี่ปุ่นที่แบบมันจะมีการเดิมพันอะไรกันสักอย่างหนึ่งแล้วก็ให้ไอ้คนที่แพ้เดิมพันเนี่ยต้องไปสารภาพรักกับผู้หญิงที่น่าเกลียดที่สุดของห้องนะครับซึ่งนั่นแหละทุกคนก็เลยเลือกแม่นาง Kanna เนี่ยมาสารภาพรักนะครับด้วยเหตุที่มุมมองของทุกคนในห้องเนี่ยแม่นาง Kanna จะเป็นคนที่ขี้เหร่ที่สุดในห้องนะครับผม ซึ่งแม่นาง Kanna เนี่ยก็เหมือนกับจะรู้เรื่องนี้ด้วยครับแต่ว่าในความคิดของเธอนะครับเธอก็คิดว่าเธอน่ะไม่ได้ขี้เหร่อะไรหรอกแต่เธอน่ะได้สวยต่างหากล่ะผู้ชายต่างๆนะครับถึงได้มาสารภาพรักกับเธอซะงั้นไปนะครับคือถ้าจะบอกว่าแม่นาง Kanna เนี่ยเธอเป็นคนมองโลกในแง่ดีก็ว่าได้นะครับแต่แต่ว่าไอ้สิ่งที่เธอจะได้ทำในเวลาต่อมาเนี่ยนะสิครับมันเป็นสิ่งที่ไม่น่ารักเอาเสียเลยนั่นก็เพราะว่าหลังจากที่เธอมีความมั่นใจแบบสูงส่งนี่เองนะครับอยู่มาวันหนึ่งเนี่ย Kanna นะครับก็เลยได้ไปยื่นมือให้กับผู้ชายคนหนึ่งครับได้จับจับดูว่าแขนของเธอเนี่ยมันดีงามขนาดไหนครับและนั่นแหละเมื่อระหว่างที่ผู้ชายได้จับแขนเธออยู่นะครับเสียงเอ๊ะ มันก็ได้ดังออกมานะครับและเพื่อนๆทุกคนก็คงจะรู้กันว่ามันได้เกิดอะไรขึ้นนะครับแฮชแท็กเสียงอิมาทีไรนี่ความวายป่วงได้เกิดขึ้นทุกทีเลยก็คือหลังจากที่แม่นาง Kanna ได้จบม.ปลายมาไม่นานนะครับ Kanna เนี่ยก็ได้ไปแต่งงานมีผัวแบบเป็นตัวเป็นตนเรียบร้อยแล้วทั้งๆที่เธอเนี่ยยังอายุน้อยอยู่เลยนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเอเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นที่รับไม่ได้ของครอบครัวส่วนใหญ่ใช่ไหม แต่กลับกันกับคุณแม่ของ Kanna นะครับซึ่งชีแม่เนี่ยรู้สึกปลื้มปิติมากเลยกับการที่ลูกสาวตัวเองนะครับไปมีผัวตั้งแต่เด็กครับคือเธอดีใจขนาดว่าแม่นางแม่เนี่ยได้ออกไปเมาท์มอยกับเพื่อนๆบ้านเลยนะว่าเนี่ยจะมีสาวๆสักกี่คนที่ได้เป็นคุณยายตั้งแต่อายุเพียงแค่สี่สิบต้นๆเท่านั้นคือคุณแม่เนี่ยไม่ได้มองเรื่องวุฒิภาวะของ Kanna อะไรเลยนะครับว่า Kanna เนี่ยเธอจะแกร่งหรือว่ามีฐานะดีพอสำหรับการมาเป็นคุณแม่คนได้แล้วหรือยัง เพราะว่าหลังจากที่ Kanna ได้แต่งงานมาแล้วเนี่ยนะครับ แม่นาง Kanna เนี่ยก็ทำหน้าที่ในการเป็นแม่บ้านอะไรที่แบบไม่ได้ดิบไม่ได้ดีอะไรเลยนะครับหนำซ้ำเธอยังงี่เง่าเอาแต่ใจกับผัวเธอด้วยครับอย่างเช่นว่างี่เง่าอยากจะมีลูกนะครับผมทั้งๆที่ว่าทั้งสองเนี่ยยังเรียนไม่ได้จบอะไรเลยนะคือเหมือนกับว่าผู้ผัวของ Kanna เนี่ยจะมีอายุน้อยกว่าเธอด้วยนะครับคือผัวเนี่ยเป็นแค่เด็กม.ปลายเท่านั้นเองหากแต่ว่าผัวนะครับก็ยอม Kanna ครับยอมที่จะสร้างลูกขึ้นมาซึ่ง มันก็ต้องแลกกันมากับการที่คุณผัวนะครับจะยอมลาออกจากโรงเรียนม.ปลายมาเพื่อแบบมาทำงานหาตังเลี้ยงลูกมาสร้างครอบครัวอะไรแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ใช้เวลาว่างๆเล็กๆน้อยๆของผัวนี่แหละไปเรียนออนไลน์กระปิดกระปอยกันนะครับด้วยความหวังว่าชีวิตของพวกเขาทั้งสองนะจะ happy ending เหมือนกับพวกเจ้าชายเจ้าหญิงในการ์ตูนดิสนีย์อะไรแบบนี้นะครับผม คือฟังไปฟังมาเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเห็นได้ใช่ไหมครับว่าคุณผัวเนี่ยได้หลงรักแม่นาง Kanna นี่แบบหัวปักหัวปั๊มกันสักขนาดไหนนะครับคือแม่นาง Kanna จะมาขอตรงขอตังอะไรเนี่ยผัวก็จะไปพยายามหามาให้นะครับหากแต่ว่าในขณะที่ผัวกำลังทำงานหลังขดหลังแข็งพร้อมกับเรียนไปด้วยเพื่อหวังว่าอนาคตของครอบครัวจะดีเนี่ย ถามว่าแม่นาง Kanna เนี่ยเธอไปทำอะไรอยู่นะครับเธอก็ไปคันอยู่ยังไงล่ะครับคือแบบโอ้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 คันคันฉันคันหูจังเลยคันไม่ไหวแล้วแล้วแบบตอนที่เธอคันแล้วผัวเธอไม่อยู่เนี่ยแม่นาง Kanna จะทำยังไงล่ะครับเธอก็ออกไปหาผู้ชายคนอื่นเนี่ยมาเกาหูให้เธอนะสิโดยการใช้ไอ้ตังที่เธอได้ไปขอผัวมานั่นแหละไปจ้างให้เหล่าผู้ชายเหล่าอื่นๆนะครับมาเกาหูให้กับเธอคือเกาไปเกามาจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยแม่นาง Kanna ก็ได้ผัวน้อยมาแล้วก็ไม่ใช่ได้มาเพียงแค่หนึ่งคนหรือสองนะหากแต่ว่าได้ผัวน้อยมาถึงสามคนเลยทีเดียวนะครับคือความคันนี่มันไม่ปราณีใครเลยจริงๆนะ ซึ่งก็นั่นแหละครับเราก็เลยไม่ต้องแปลกใจเลยนะถ้าหากว่าวันหนึ่งที่คุณผัวแสนดีของเธอได้มารับรู้เรื่องนี้เนี่ยคุณผัวแสนดีนะครับก็จะมีความรู้สึกเจ็กอักอกแทบแตกตายขนาดไหนและหลังจากผัวได้รับรู้เรื่องราวอันนี้เนี่ยแหละคุณผัวนะครับก็ได้บอกหย่ากับแม่นาง Kanna เลยหลังจากนั้นนะครับก็เชง Kanna ให้ออกไปไกลๆจากบ้านเลยไปใช้ชีวิตตามยถากรรมอะไรของเธอก็ว่ากันไปนะครับผมโดยสิทธิในการเลี้ยงดูลูกเนี่ยฝ่ายผู้ชายนะครับก็จะเป็นฝ่ายรับเลี้ยงเอาไว้เองซึ่งเอาจริงๆแล้วแอดก็ว่าแม่นาง Kanna เนี่ยเธอก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องสิทธิว่าใครจะได้รับเลี้ยงลูกหรอกนั่นแหละครับแม่นาง Kanna เนี่ยก็จากไปสักพักหนึ่งครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเหมือนจะเป็นกรรมอะไรที่ผัวเก่าได้ไปทำมากับเธอหรือว่าได้ไปผูกดวงอะไรมากับแม่นาง Kanna นะครับ พอหลังจากที่แม่นาง Kanna ได้ถูกหย่าขาดแล้วย้ายออกไปนอกบ้านได้สักพักหนึ่งเนี่ย ผัวนะครับก็เกิดอารมณ์สงสารเธอขึ้นมาครับเพราะแบบเห็นว่า Kanna เนี่ยต้องไปเป็นสาวโรงงานรับจ้างแล้วก็แบบแทบจะไม่มีที่ซุกหัวนอนหลังจากนั้นก็สมซานกลับมาหาผัวเก่านะครับซึ่งทางผัวเก่าและครอบครัวของผัวเก่าเนี่ยก็ได้ยอมรับให้แม่นาง Kanna กลับมาอาศัยอยู่ในบ้านของผัวอีกทีครับซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าหากใครสงสัยว่าทำไมแม่นาง Kanna เธอถึงไม่กลับไปอยู่กับครอบครัวของเธอล่ะอันนี้แอดก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะตอบว่ายังไงเพราะจากข้อมูลที่เราหามาได้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับทางครอบครัวของแม่ Kanna สักเท่าไหร่รู้เพียงแค่ว่าแม่นาง Kanna นะครับเธอน่าจะมีความไม่ค่อยถูกกับอาเตี่ยของเธอมากนะครับคือเหมือนกับตั้งแต่ลงแต่เล็กมาเนี่ยแม่นาง Kanna นะครับก็จะโดนเลี้ยงมาแบบทิ้งๆขว้างๆนะหรืออันนี้ก็อาจจะมีการคุกคามอะไรมาตั้งแต่เด็กที่พ่อเธอได้ก่อกับเธอหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เอาง่ายๆก็คือในสื่อเนี่ยได้บอกว่าพ่อเธอนะครับเป็นคนนิสัยไม่ดีฮะนั่นก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้แม่นาง Kanna เนี่ยก็ไม่ได้กลับไปอยู่กับบ้านของเธอนะครับหากแต่ว่าเธอก็ได้มาอยู่กับบ้านผัวเก่าเธอแทนครับที่เมื่อเธอได้กลับมาหาผัวเก่าในรอบนี้เนี่ยทั้งผัวเก่าและครอบครัวของผัวเก่านะครับ ก็ดูแลแม่นาง Kanna อย่างดีมากเลย คือให้น้ำให้ข้าวกินแบบไม่ขาดตกบกพร่องอะไรนะครับ อยากได้อะไรเนี่ยบอกครอบครัวผัวเก่ามา ครอบครัวผัวเก่าจัดให้หมดครับ ซึ่งถามว่าเมื่อครอบครัวของผัวเก่าได้ทำดีกับเธอแบบนี้แล้วเนี่ย แม่นาง Kanna จะตอบแทนครอบครัวผัวเก่าด้วยอย่างไรครับ ก็ตอบแทนด้วยการถลุงพระคลังของครอบครัวผัวเก่ายังไงล่ะครับ แบบไม่เหลือแหลกอะไรกันเลย ตั้งแต่การแอบไปขโมยเงินในกระปุกออมสินรูปหมูของคนในบ้านนะครับ ใช่ครับ มันยังมีคนบางคนในโลกนี้เขายังใช้กระปุกออมสินรูปหมูกันอยู่ ที่แบบถึงแม้ว่ามันจะมีเงินอยู่ในนั้นเพียงแค่ห้าร้อยเยนหรือสักประมาณหนึ่งร้อยบาทกว่าๆเนี่ยนะครับ แม่นาง Kanna ก็จะเอาฮะ และที่เลวไปกว่านั้นก็คือมันมีอยู่วันหนึ่งนะครับ ที่คุณพ่อของสามีเนี่ยก็ได้รับบิลค่าบัตรเครดิตมาเป็นตังกว่าหลายแสนเลยนะครับ ซึ่งคุณพ่อของผัวเก่าเนี่ยก็งงมากเลยว่าตังนี้มันไปจากไหนแล้วเนี่ย ก็คือคุณพ่อนะครับไม่เคยเอาบัตรไปรูดปื๊ดรูดปรื้ดที่ไหนเลย ที่พอสืบเรื่องไปสืบเรื่องมาเนี่ยก็พบว่ามันเป็นตัวของแม่นาง Kanna เองเนี่ยแหละครับ ที่ได้แอบขโมยเอาข้อมูลส่วนตัวของคุณพ่อสามีเก่าเธอเนี่ยไปสร้างบัตรเครดิตขึ้นมาอันใหม่อันนึงนะครับ หลังจากนั้นก็เอาไปรูดปรื้ดรูดปรื้ดราวกับว่าเงินมันเป็นหอยเป็นเบี้ยเลยครับ ซึ่งเมื่อคุณพ่อของสามีเก่าได้ทราบเรื่องนี้มาเนี่ย ก็แน่นอนครับว่าคุณพ่อของสามีเนี่ยก็จะต้องโกรธมากๆ หากแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าครอบครัวนี้ชาติปางก่อนก็เคยเป็นนางฟ้ามาหรือยังไงนะครับผม ทั้งครอบครัวของสามีเก่าเนี่ยก็ได้อภัยให้กับแม่นาง Kanna ครับ แล้วก็ยังได้อนุญาตให้ Kanna เนี่ยอยู่ในบ้านของพวกเขาต่อไป เนื่องจากทางครอบครัวได้บอกว่าก็สงสารแม่นาง Kanna มันน่ะ มันไม่มีงานทำแล้วก็ไม่มีที่จะไปอะไรแบบนี้นี่ ซึ่งถามว่าเมื่อแม่นาง Kanna โดนจับได้และถูกให้อภัยแบบนี้เนี่ย เธอจะซึ้งในรสพระธรรมแล้วก็กลับใจเป็นคนใหม่ไหมครับ กลับใจก็แย่แล้วล่ะครับ เพราะว่าในเวลาต่อมาเนี่ยคุณพ่อสามีเก่านะครับ ก็พบว่า นาฬิกาโรเล็กเรือนหรูราคาหลายแสนของคุณพ่อเนี่ยมันได้หายไปนะครับ ที่รอบนี้เมื่อครอบครัวไปถามว่า Kanna เธอได้เอานาฬิกาโรเล็กไปหรือเปล่า เธอนะครับก็ยืนยันเป็นกระต่ายขาเดียวครับว่าไม่ค่ะ หนูไม่ได้เอาไปนะคะ นาฬิกาอะไร หนูไม่รู้เรื่องเลยจริงๆค่ะ นาฬิกาอะไรไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ คือโกหกได้หน้าเนียนๆทั้งที่แบบไอ้คำว่าหัวขโมยเนี่ยมันก็แปะอยู่บนหน้าผากเธอนะครับผม จนกระทั่งทางครอบครัวของสามีเก่าในตอนนั้นเนี่ยก็จำเป็นจะต้องไปเรียกเอาโปลิสนะครับมาลากเอาแม่นาง Kanna ไปเลยไปสอบสวนเธอถึงในโรงพักนะครับ Kanna เนี่ยถึงจะยอมสารภาพครับว่าไอ้คนที่ได้ขโมยนาฬิกาไปเนี่ยมันก็คือเธอเองนะครับ คือเมื่อเรื่องราวมันมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยเราก็น่าจะพอรู้ๆกันแล้วนะครับว่าแม่นาง Kanna เนี่ยเธอก็น่าจะเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าคลิปโตเมเนียหรือว่าโรคชอบหยิบชอบฉวยนะครับซึ่งแบบคนที่เขาเป็นโรคนี้นะก็ว่ากันว่ามันจะมีอาการซึ่งไม่สามารถควบคุมไม่ให้ตัวเองขโมยของได้นะครับคือถึงแม้ว่าจะเป็นคนรวยจะเป็นคนมีตังอะไรแล้วก็ตามมันก็จะมีความรู้สึกแบบคันๆมืออยากจะหยิบอยากจะฉกฉวยนะครับและแน่นอนว่าพอหลังจากที่เรื่องราวนาฬิกานี้ได้จบไปนะครับ แม่นาง Kanna เนี่ยก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับคือเธอได้ไปทำผิดซ้ำสองซ้ำสามไปขโมยกระโปรงกระเป๋ากุชชี่อะไรของครอบครัวไปขายกันจนกระทั่งทางครอบครัวของคุณสามีเก่าเนี่ยก็เหมือนกับจะทนไม่ไหวแล้วครับก็เลยเฉ่งแม่นาง Kanna เนี่ยออกไปนอกบ้านเลยครับแล้วก็ไม่ใช่แค่การเฉ่งแบบธรรมดาด้วยนะแต่จะเป็นการเฉ่งที่ว่าแม่นาง Kanna เนี่ยจะต้องไปทำงานเพื่อหาเงินเอามาคืนกับของทั้งหมดที่เธอได้ขโมยไปไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรูนาฬิกาหราหรือว่าเงินกว่าอีกหลายแสนที่เธอได้เอาบัตรเครดิตของคุณพ่อนะครับไปรูดปรืดรูดปรืดกันน่ะซึ่งแบบแล้วไอ้คนที่ไม่เคยทำงานมาก่อนบวกกับมีวุฒิศึกษาเพียงแค่ม.ปลายแค่นั้นเนี่ยเธอจะไปหาเงินมาจากไหนล่ะใช่ไหมครับนอกจากเสียว่าไอ้งานที่เธอทำเนี่ยมันจะเป็นงานซึ่งใช้เพียงแค่หน้าตาเท่านั้นเองนะครับเพราะเราต้องอย่าลืมนะว่าแม่นาง Kanna ของเราเนี่ยเธอก็จะเป็นหญิงที่แบบมีความมั่นหน้าในรูปร่างของเธอมากเลยล่ะครับและนั่นแหละฮะก็เลยทำให้แม่นาง Kanna เนี่ยได้มุ่งหน้าเข้าสู่เมืองโอซาก้านะครับ เข้าไปยังในส่วนที่เรียกว่าโคมเขียวโคมแดงของเมืองนั่นเองซึ่งเอาจริงๆแล้วแอดก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคนที่ทำอาชีพแบบนี้หรอกนะครับเพราะเราก็รู้ๆกันอยู่ว่าคนที่ทำอาชีพแบบนี้เนี่ยบางทีเขาก็มาทำเพราะความจำเป็นของชีวิตจริงๆ หากแต่ว่าแม่นาง Kanna เนี่ยเธอกลับไม่ได้ทำแบบคนส่วนใหญ่คือไปหาแค่งานนะสิครับแต่กลับเป็นว่าพอเธอได้หลงเข้าไปในดินแดนโคมเขียวโคมแดงอะไรนั้นนะเธอก็ไปหลงอยู่กับแสงสีแล้วก็ไปนัวเนียกับผู้ชายอย่างไม่เลือกหน้าเลยนะครับผมนอกจากนั้นเนี่ยเธอก็ยังได้ไปหลอกเอาผู้ชายในโซนนั้นด้วยนะครับโดยการเอาประวัติชีวิตอันน่าสงสารของเธอเนี่ยไปบอกเล่ากับคนในนั้นบ้างว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่แบบโดนถูกขับไล่ออกมานอกบ้านแบบนี้แล้วก็ไปขอตรงขอตังจากผู้ชายเหล่านั้นเนี่ยโดยอ้างว่าเธอนะครับมีลูกเล็กเด็กแดงคนหนึ่งที่เธอเนี่ยจำเป็นจะต้องเลี้ยงอยู่ครับซึ่งด้วยความที่เรื่องราวลูกเล็กเด็กแดงแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรแบบนี้มันก็กินใจกับคนเหล่านั้นมากไงคนเหล่านั้นนะครับก็เลยได้ให้ตังกับแม่นาง Kanna มาอย่างเยอะแยะเลยครับโดยที่หารู้ไหมว่า ไอ้ลูกของเธอหลังจากที่มันได้หลุดปลุดออกมาจากร่างของแม่นาง Kanna เนี่ย Kanna นะครับก็ไม่เคยได้เลี้ยงดูดอยอะไรลูกคนนั้นเลยครับคือโยนให้ผัวเธอเลี้ยงตลอดนำซ้ำเธอก็ยังเอาเรื่องราวของลูกคนนี้นะครับมาเป็นข้ออ้างเรียกร้องความสงสารเพื่อขอตังค์อีกแล้วถามว่าถ้าอย่างนี้ถ้าหากแม่นาง Kanna ได้ตังค์จากการไปหลอกลวงคนอื่นมาแล้วเนี่ยเธอจะเอาตังค์ไปทำอะไรล่ะครับเธอก็เอาตังค์ไปเลี้ยงต้อยผู้ชายต่อยังไงล่ะแล้วก็เหมือนกับว่าดันจะไปเจอกับผีเน่าโลงผุด้วยนะครับเนื่องจากว่าไอ้ผู้ชายที่แม่นาง Kanna ได้เลี้ยงต้อยมาเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในผู้ชายที่มีอาชีพเป็น host หรือว่าเด็กนั่ง drink ให้กับสาวแก่ที่แบบเขาอยากได้ผู้หนุ่มมาชุ่มชวยจิตใจอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็เหมือนกับว่าไอ้เด็ก drink คนนั้นที่แม่นาง Kanna ได้ไปหามาเนี่ยก็จะเป็นเด็ก drink ที่มีชื่อเสียงไม่ค่อยจะดีด้วยล่ะครับอย่างเช่นแบบจะเป็นเด็ก drink ซึ่งมีลักษณะไปโกงตังคนอื่นมาทำนิสัยเป็นแมงดาไปดูดตังจากผู้หญิงซึ่งในกรณีนี้ก็คือแม่นาง Kanna เลยเนี่ยแหละครับที่เมื่อเจอปุ๊บนะครับผู้ชายก็มาเกาะแล้วก็ดูดแม่นาง Kanna จุ๊บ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 ปั๊บเลยหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ tag team หลอกเอาตังชาวบ้านในย่านนั้นอีกเยอะมากเลยนะครับคือหลอกมาจนกระทั่งทั้งคู่เนี่ยอยู่ในโอซาก้าไม่ได้แล้วครับในเวลาต่อมาทั้งคู่ก็ต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปเลยเนื่องจากเหมือนกับว่าทั้งคู่เนี่ยจะไปหลอกชาวบ้านมาจนกระทั่งเป็นหนี้ระดับหลักล้านนะครับไม่ว่าจะเป็นไปหลอกจากทางเจ้าของบาร์โฮสหรือว่าคนต่างๆในละแวกนั้นบ้างขณะที่ว่าคนในย่านนั้นเนี่ยเขาได้รวมตัวกันเพื่อจัดตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมาเพื่อจะตามไล่ล่าอีสองคนนี้เลยนะครับผมซึ่งถามว่าในระหว่างที่สองนางๆนั้นเขาได้หนีไปเนี่ยทั้งคู่เขาได้ทำอะไรกันบ้างนะครับทั้งคู่เนี่ยก็ได้ไปตะลอนเที่ยวอยู่ทั่วญี่ปุ่นแล้วก็ถ่ายรูปกุ๊กกิ๊กลงโซเชียลกันยังไงแล้วโอ้ my god ความยางอายนี่ไม่มีกันเลยคือสร้างวิดีโอติ๊กตง TikTok โชว์ชีวิตดีๆอะไรกันไปนะครับผมที่ในระหว่างเที่ยวไปเที่ยวมาเนี่ยก็เหมือนกับว่ามันจะมีอยู่คืนนึงนะครับที่แบบอากาศมันจะหนาวมากเลย Kanna นะครับก็เลยได้ขอไปหลบๆใกล้ๆตัวกับ host หนุ่มผู้นั้นหน่อยจนกระทั่งเนื้อตัวของทั้งคู่เนี่ยมันได้สัมผัสกันจนทำให้แม่นาง Kanna เนี่ยเผลอเปล่งเสียงเอ๊ะออกมาเลยนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่อิธรรมดาด้วยนะเพราะว่าอิรอบนี้เนี่ยมันติดออกมาเป็นลูกเลยละครับผมคือท้องป่องกันเลยทีเดียวซึ่งมันก็เลยได้ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาเลยในรอบนี้นะครับเนื่องจากว่าผัวคนนี้ที่เธอได้หามาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ผัวที่แสนดีเหมือนกับผัวเบอร์หนึ่งคนนั้นแล้วนะครับที่แบบครานี้พอผัวทราบว่า Kanna ได้ตั้งท้องมาเนี่ยผัวก็เหมือนกับว่าจะไม่ยุ่งด้วยคือท้องแล้วทิ้งว่างั้นเถอะครับแม่นาง Kanna เนี่ยเธอก็เลยไม่รู้เลยว่าเธอจะหาทางออกของชีวิตเธอยังไงในตอนนั้นนะครับเธอก็เลยจำเป็นจะต้องปกปิดเรื่องราวที่เธอได้ท้องป่องอยู่นานนะครับก่อนที่วันหนึ่งเมื่อถึงกับเวลาใกล้ๆที่ก้อนเลือดของเธอเนี่ยมันจะปลุดออกมานะครับแม่นาง Kanna เนี่ยก็ได้เดินไปที่ชายหาดครับหลังจากนั้นก็ไปเบ่ง จนได้เป็นก้อนเลือดออกมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยแม่นาง Kanna นะครับเธอก็หยิบฟืนหยิบถ่านมาครับก่อไฟแล้วก็เอาก้อนเลือดก้อนนั้นแหละไปย่างสดกันเลยนะครับคือใจเหี้ยมมากหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้ทิ้งก้อนเลือดไม่ไหม้เนี่ยอยู่ตรงนั้นแล้วก็เดินจากไปแบบไม่ใยดีนะครับ จนกระทั่งเวลามันได้ผ่านมาถึงสักประมาณช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับที่ตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนก็จะมีสายโทรเข้ามาแจ้งกับตำรวจเขาว่า เขาเนี่ยได้ออกไปตกปลาแล้วก็ไปเจอก้อนเลือดไม่ไหม้ก้อนหนึ่งอยู่ที่ชายหาดนะครับคือมันจะต้องมีแม่บางคนเนี่ยที่ได้ใจเหี้ยมมาเอาก้อนเลือดของตัวเองย่างอยู่ตรงนี้ชัวร์เลย นั่นแหละครับมันก็เลยได้เกิดการตามล่าหาเจ้าแม่คนนั้นนะครับไม่ใช่เจ้าแม่ไอ้ แม่นางคนนั้นนะครับจนกระทั่งข่าวนี้เนี่ยมันได้กลายเป็นข่าวดังของญี่ปุ่นเลยนะครับและในที่สุดพวกเขาก็หาตัวแม่นาง Kanna เจอครับด้วยการตรวจ ดี เอ็น เอ อะไรจากก้อนเลือดเธอเนี่ยแหละที่มันก็ไปตรงกับตัวเธอนะซึ่ง เมื่อหน้าตาของเธอได้ถูกเปิดเผยออกสื่อเท่านั้นแหละครับมันก็มีคนต่างๆนะที่ได้หวนกลับไปดูคลิป TikTok ของเธอในตอนที่เธอกำลังยืนยิ้มร่าเริงอยู่กับชีวิตที่หลั่นล้านะครับซึ่งมันก็ทำให้พวกเขาได้ขนลุกทันทีเลยเพราะว่าไอ้ตอนนั้นเนี่ยมันคือเป็นตอนที่เธอกำลังท้องอยู่แล้วเธอก็คงจะตั้งใจทำเรื่องแบบนี้อยู่นะครับหากแต่ว่าในตอนนั้นเธอก็กลับมีหน้าตาที่ยิ้มแย้มอะไรได้นั่นแหละครับด้วยความหน้าไม่อายแบบนี้เนี่ยทางชาวเน็ตของญี่ปุ่นนะครับก็เลยได้แจกตั๋วรถทัวร์ให้ไปลงกับแม่นาง Kanna อยู่หลายลำกันเลยทีเดียวหลังจากนั้นเนี่ย ชาวเน็ตญี่ปุ่นนะครับก็ยังได้ไปขุดเรื่องราวชีวิตของเธอมาอีกหลากหลายด้วยจนกระทั่งมันได้ทำให้เราได้รู้ถึงเรื่องราวความเน่าเฟะตั้งแต่ตอนที่เธอได้อยู่กับสามีเก่าถอยกลับไปยังตอนที่เธอได้อยู่ยังโรงเรียนเก่าเลยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยแม่นาง Kanna นะครับก็เหมือนกับจะโดนตัดสินให้ต้องเข้าไปอยู่ในคุกหลายปีเลยว่าแต่ว่ามันเคยมีคดีอะไรแนวๆนี้ได้เกิดขึ้นที่เมืองไทยบ้างไหมเนี่ยหวังว่ามันคงจะไม่มีหรอกนะครับแต่ถ้าหากเพื่อนๆมีแฟนอาร์ตเนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมและวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย